คงจะได้ยินคำกล่าวโบราณที่ว่า อย่าเหยียบธรณีประตู ให้ก้าวให้พ้น อย่าเหยียบธรณีประตู เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นต้น ผู้เฒ่าผู้แก่มักจะพูดถึงในประเด็นนี้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการก้าวเข้าบ้าน หรือก้าวเข้าพระอุโบสถ ก็มักจะห้ามเหยียบธรณีประตูเป็นประจำ เพราะเหตุใดหรือ จากคำกล่าวนี้ ได้สอบถามผู้เฒ่าผู้แก่และผู้รู้จำนวนมาก ก็ได้ระบุว่า ในบ้านหรือในวัด จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่ เพราะฉะนั้นธรณีประตูจึงดูแลอยู่ที่จุดนี้ กันภูตผีไม่ให้เข้ามาในบ้านหรือในวัดเป็นต้น ธรณีประตูจึงมีความสำคัญ